อ่ะน้องบีม พูดก่อนว่าเราพูดถึงใคร
ก็ ถ้า
พูดไปเลยพูดเลย
อ๋อครับก็ถ้าพูดก็มีเรื่องเบลเรื่องเดียว ครับ
มีพูดมีพูดถึงถึงตรงน้องเบล
ครับ
คือคนข้างนอกบ้านนะโอเคเรายังไม่พูดถึงเอาบุคคลที่สามมาเอาที่อยู่ในบ้านเรา
ครับ
นะครับเราคนที่เราพูดไปถึงคนข้างนอกเนี่ยตอนนี้เราจะไม่จะไม่จะไม่ไป discuss เราจะ discuss ตรงตรงนี้ว่า บุคคลที่สามที่อยู่ในบ้านเราน้องน้องบีมพูดถึงน้องเบลว่าไง
ก็ปรึกษาน้องอะครับ ว่าแบบ เราทำแบบนี้ถูกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ เราแบบ เราไม่ควรทำ อย่างที่แบบ ทำอยู่แล้วเขาไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยครับก็ น้องเหมือนแบบก็ปรึกษาน้องน้องบอกว่าถ้าเป็นสิ่งที่เราทำไปแล้วแล้วเขาไม่สบายใจเราก็ไม่ไม่ควรที่จะทำเนี่ยครับก็ปล่อยให้ ธรรมชาติหรือว่าชีวิต แต่ละคนเดินทางของของตัวเองไปอย่างเงี้ยครับ
แล้วแล้วเราแล้วเราสิ่งที่เราทำไปอ่ะเราเสียใจไหมทำให้เขาไม่สบายใจ
ก็เสียใจครับแล้วก็ มันจะบอกว่า สิ่งที่ทำไปทุกอย่างก็แบบมันเป็นสิ่งที่ แค่อยากดูแลใครสักคนหนึ่งที่แบบไม่ได้คิดว่า เราจะเป็นแฟนกันหรือว่าอะไรเงี้ยครับแต่แค่อยาก อยากดูแลเขาว่าเขาเป็นคนหนึ่งที่ เหมือนผู้ชายคนหนึ่งอยากดูแลผู้หญิงคนหนึ่งครับโดยไม่หวังผลว่าเราจะต้องเป็นแฟนกันหรือว่าเป็นอะไรกันแต่แค่บีมคิดแค่ว่า
เราได้เป็นสุภาพบุรุษ
ที่บีมทำไปใช่ครับมันมันแค่แบบเป็นเพื่อนกันพูดกันเงี้ยครับแล้วก็อยากที่จะแบบทำให้เขาโดยไม่ไม่ต้องบอกว่าแบบ เราสนิทกันนะให้คนข้างนอกไปให้เป็นคู่จิ้นอะไรเงี้ยบีมไม่คิดเลยครับแต่แค่แบบรู้สึกดีด้วยเมื่ออยู่ใกล้อะไรเงี้ยครับ
อืม
ครับแค่นั้นครับ
เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน <laughs> แล้วเรา โอเคไหมอะ
แต่เราไม่ไม่ไม่ค่อยโอเคเพราะว่า เริ่มช่วงหลังๆเริ่มรู้สึกแบบว่า มันเยอะไปหน่อยแล้วแบบเหมือนกดดันเบลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อืม
อืมเพราะว่าไม่คืออย่างอย่างเรื่องแบบ
เราก็เลยเรา เราอึดอัด
อย่างเช่นเรื่องเตรียมอาหารเช้าให้เบลอย่างเงี้ย อืมบางทีเบลก็อยากอยากจะทำเองอยากทำด้วยตัวเองอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือเบลเคยบอกบีมไปแล้วแต่ว่า บีมยังทำอยู่อะค่ะ
อืม
มันก็เลยแบบอืมทำให้เบลไม่สบายใจด้วย
อืมก็เตรียมให้เขาสิ <laughs> ผัดกันก็ได้เป่ายิงชุบได้ไหม
เบลไม่อยากมีกระแสอะไรอย่างเงี้ย
ไม่อยากมีกระแสอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอืมถือว่าเราก็เป็นเพื่อนกัน
ครับ
ใช่ไหมถ้าถ้าเกิดว่าถ้าบีมทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจเนี่ย
ก็หยุดครับ
หยุด
ก็ถามที่ที่พูดถึงก็คือแบบ
อืม
น้องบอกว่าก็ไม่ต้องทำอะไรเงี้ยครับก็ บีมก็โอเคครับเมื่อแบบ เหมือนแบบณจุดหนึ่งบีมเข้าใจครับมันก็เหมือนว่า ก็ปล่อยวางครับแล้วก็ทำหน้าที่ของเรา
อืม
ก็ เหมือนแบบ เขาก็เป็นเพื่อนคนหนึ่งอย่างเงี้ยก็ เราก็
แล้วเราจะจะแบบเขาเรียกอะไรจิตตกอะไรไหมอ่ะ
พูดไม่ออก ก็
ไม่ค่ะแต่คือเบลอะอยากให้เขาทำทำกับเบลเหมือนทำกับเพื่อนทุกคนเบลไม่อยากให้แบบว่า
ไม่นะ เหมือนเพื่อนทุกคน
รู้สึกว่าเบลพิเศษอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
คือไม่ไม่ใช่อะไรคือเบลไม่สบายใจด้วยอะไรเงี้ย
อืม
มันก็จะทำให้เบลจิตตกไปด้วย
จิตตกไปด้วยเหมือนกัน
ค่ะ แล้วอีกอย่างคือเมื่อเช้าเงี้ยเขาเตรียมข้าวให้เขาให้ถังเบียร์มาโกหกเบลว่าถังเบียร์เป็นคนเตรียมให้แต่คือเบลดูเบลก็รู้เพราะว่าปกติถังเบียร์ไม่ได้เตรียมให้
ครับ
อืม
อืม
ก็ยังยังอยากจะทำอยู่ อ่ะผู้หญิงคนไหนอยากให้มีใครทำกับข้าวให้กิน
ใช่ค่ะ คือไม่ต้องคิดอะไรนะเป็นคนค่อนข้างค่อนข้างจะตรงคือแบบคิดอะไรเบลก็พูด
เออ ดี ดีดี
อืม
ดีก็จะได้ไม่เขาใช่ไหมเหมือนเมื่อกี้ที่เราฟังคอมเมนต์จากครู
เข้าใจครับเข้าใจครับ
เราก็ไม่ทำเราก็เราก็ครูก็หวังว่าความสัมพันธ์ฉันเพื่อนของเราฉันพี่น้องเรา มันก็จะ มันก็จะค่อยๆกลับมา มันคือมันจะมีความสนิทใจอะว่างั้นเถอะความสนิทใจจะสนิทใจมากขึ้น
ค่ะมันจะสนิทใจมากกว่า คือกล้าที่จะคุยกล้าที่จะทำอะไรด้วยมากกว่าตอนนี้
อืม ใช่ทีนี้ถ้าเกิดว่าอยากจะให้เขารู้สึกดีขึ้นน่ะถ้าเกิดว่าครูจะบอกว่า เราเป็นสุภาพบุรุษเนี่ยเราขอโทษเขาได้ไหม ถ้าเกิดจะทำ
เออเบลไม่อยากให้ขอโทษอยากให้ทำมากกว่าค่ะ
อืม
อืม
ขอโทษแล้วก็ถ้าปฏิบัติแบบนี้เลยโอเคว่าไม่ไม่ทำให้อึดอัดกันแต่ว่าไอ้สิ่งที่ผ่านมาเนี่ย มันเป็นการที่เราอาจจะทำไปโดยที่เราเราเขาเรียกว่า mean well แต่ว่า ประสงค์ดีอ่ะแต่ว่าเราเราไม่รู้ว่ามันทำให้คนอื่นเขาอึดอัดซึ่งสิ่งแบบนี้เราจะเจอ ในชีวิตจริงของเราเหมือนกันนะครับบางทีเราเราปรารถนาดีกับเพื่อน เราเราทำเขามากไปแล้วเอ้ยทำไมไม่ชอบนี้ละเอ้ยกินอีกนิดสิอุ้ยไอ้นี่อร่อยนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เราทำให้เขาอึดอัดได้เหมือนกัน นะครับ ขอบคุณมากครับแล้วมีใครอยากจะพูดอะไรอีกไหม <laughs> รู้สึกดีขึ้นไหม
นี่ครับ
หนูอยากจะพูดอะไรไหมอ่ะหนูอยากจะพูดอะไร
ก็ดีขึ้นค่ะ คือจริงๆวันนี้ก็ระบายกับเพื่อนไปเยอะก็บ่นๆกันไปเยอะอยู่
อืม
ก็บ่นเรื่องเนี้ยแหละค่ะเพราะว่า
บนเรื่องนี้
ใช่รู้สึกไม่สบายใจ
โอเค